จากเด็กหญิงธรรมดา สู่ซูเปอร์สตาร์ระดับโลก เรื่องราวของ จาง วอนยอง เธอเกิดในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันสี่ ที่กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ ในวัยเด็ก วอนยองเป็นเด็กหญิงที่น่ารัก สดใส และเต็มไปด้วยพลังของความฝัน เธอเติบโตมาในครอบครัวอบอุ่น พ่อของเธอเป็นครูสอนภาษาเกาหลี และคุณแม่คอยดูแลเธออย่างใกล้ชิด วอนยองจึงเป็นเด็กที่รักการเรียน และให้ความสำคัญกับความพยายามเสมอ ตอนยังเล็ก เธอมักจะชอบร้องเพลงกับพี่สาว และเต้นต่อหน้ากระจกในห้องนอนเล็กๆของตัวเอง ไม่มีใครรู้เลยว่า รอยยิ้มเล็กๆนั้น จะกลายเป็นรอยยิ้มที่ทำให้คนทั้งโลกจำได้ ในโรงเรียนวอนยองเป็นเด็กที่เรียนเก่งมาก เธอพูดภาษาอังกฤษได้ดี และมีความมั่นใจเกินวัย ครูหลายคนมักพูดว่าวอนยองมีแววของคนที่เกิดมาเพื่ออยู่บนเวทีจริง ๆ และแล้ว โชคชะตาก็เริ่มขยับเข้ามาใกล้ วันหนึ่ง ขณะที่เธอไปเดินเล่นกับเพื่อน มีแมวมองจากค่าย Starship Entertainment มองเห็นแววพิเศษในตัวเธอ และเชิญให้มาทดลองเป็นศิลปินฝึกหัด ตอนนั้น วอนยองเพิ่งอายุแค่ สิบสอง ปีเท่านั้น เด็กหญิงธรรมดา ต้องเริ่มต้นชีวิตในโลกของการฝึกซ้อมที่เข้มข้น วันแล้ววันเล่า เธอใช้เวลาหลายชั่วโมงเพื่อฝึกเต้น ฝึกร้อง แม้จะเหนื่อยล้า แต่เธอไม่เคยบ่น เพราะในหัวใจของเธอมีเพียงความฝันเดียวอยากเป็นศิลปินที่ทำให้ผู้คนมีความสุข เวลาผ่านไปไม่นาน ในปี สองพันสิบแปด วอนยองได้เข้าร่วมรายการ Produce สี่สิบแปด เธอคือหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันที่อายุน้อยที่สุดในรายการ แต่แทนที่จะกลัว เธอกลับยิ้มอย่างมั่นใจ และพูดว่า ฉันอยากพิสูจน์ให้เห็นว่า อายุไม่ใช่ข้อจำกัดของความฝันค่ะ ด้วยเสน่ห์ ความตั้งใจ และรอยยิ้มที่จริงใจ วอนยองกลายเป็นที่รักของแฟนๆ ทั้งในเกาหลีและต่างประเทศ และในตอนสุดท้ายของรายการ ชื่อของจาง วอนยองได้ถูกประกาศให้เป็น อันดับที่หนึ่ง เธอได้กลายเป็นเซนเตอร์ของวง ไอ โซน ในวัยเพียง สิบสี่ ปีเท่านั้น จากเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่เคยยืนร้องเพลงหน้ากระจก วันนี้ เธอกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ที่คนทั้งโลกชื่นชม ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะความพยายามและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของเธอ เรื่องราวของจาง วอนยอง คือบทพิสูจน์ว่าความฝันจะไม่มีวันไกลเกินเอื้อม ถ้าเราไม่หยุดเชื่อในตัวเอง ขอบคุณที่รับฟังค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ ให้คนรอบตัวคุณด้วยนะคะ